เออสวัสดีเนาะก็วันนี้จะมาแบบชี้แจงอะไรเล็กน้อยนะ คือ external hard disk ผมมันเกิดเสียขึ้นมานะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร คือมันแบบตอนนั้นเสียบเข้าคอมตัดวิดีโอนู่นนี่นั่นอยู่ แล้วก็ไฟล์ที่แบบพอจะ import เข้ามาใน Premiere Pro อะ มันทำงานแบบช้ากว่าปกติ แล้วก็มีเสียง beeping ที่ hard disk เนาะ external hard disk เออ แล้วมันก็อ่านไม่ได้เลยพอผมถอดแล้วเสียบใหม่ น่าจะเป็นเสียงแบบว่าจานหมุนของฮาร์ดดิสก์มันอาจจะโดนขูดกับตัวเออเปิดปิดสวิตช์หรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เออปัญหาเนี่ยมันน่าจะเกิดตอนที่แบบว่า shutdown หรือว่าปิดไม่สนิทแต่อันนี้คือแบบผมทำงานอยู่มันยัง work อยู่แล้วอยู่ๆมันก็เป็นเนาะอ่าเดี๋ยวผมต้องลองส่งไปให้พวกเอ่อที่เขาชำนาญดูเนาะว่าจะกู้ข้อมูลคืนมาได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวส่งเคลมลูกใหม่มาเนาะก็จริงหลายคนอาจจะแบบเออพี่กู้แบบเออเอาลูกอันใหม่มาเลยก็ได้นะพี่อะไรแบบนั้นเออจริงๆแล้วในลูกเนี้ยเออคือมันไม่ได้มีแค่แบบว่าวิดีโอนะมันแบบมีอย่างอื่นมีข้อมูลสำคัญแล้วก็มีวิดีโอที่มันยังไม่ได้ตัดเยอะด้วยรวมถึงวิดีโอทั้งหมดที่แบบลงใน YouTube ก็อยู่ในนั้นนะซึ่งก็นี่ก็น่าจะเป็นปัญหาของผมด้วยคือลืม backup ไว้เป็นแบบในพวก storage cloud หรือว่า Google Cloud อะไรพวกนั้น อันนี้ก็หวังว่า <laughs> จะช่วยผมได้เนาะในทางช่าง แล้วก็เออยังมีคลิปที่ตัดไว้บ้างเนาะมันมีคลิปที่ผมแบบเออตัดค้างไว้ แบบว่ารอลงตามที่ลงตารางเอาไว้เนาะก็อาจจะมีคลิปลงช้าแป๊บหนึ่งเนาะในช่วงนี้ รอดูว่าเป็นยังไง ถ้าสถานะของแบบ external hard disk เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะรีบอัดแล้วก็รีบตัดมาให้เนาะเอ่อ Minecraft อี พี เจ็ด ที่อัดไปก็เดี๋ยวอาจจะต้องอัดใหม่ <laughs> เพราะว่ามันอัดแล้วผมใส่ copy ไปใน external hard disk อันนั้นเนาะมันก็อยู่ในนั้นหมด <laughs> เอ้ยก็เหนื่อยใจอยู่ทำใจอยู่สักพักเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยที่ยังไม่ได้ตัดแล้วมันอยู่ในนั้น เออแล้วก็ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้เนาะก็ขอบคุณด้วยเนาะแล้วก็ใครเป็นกำลังใจก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะแล้วก็ใครมีไอเดียอะไรดีๆก็ลองคอมเมนต์มาให้ผมฟังดูผมจะได้แบบเออไปแก้ไว้เผื่อไว้จะได้ไม่ต้องแบบเจอปัญหานี้อีกเนาะ ก็หลังจากนี้อาจจะเป็นคลิป Apex เพราะว่ามันตัดได้เร็วหน่อยเนาะ ส่วนคลิป Minecraft ผมก็จะพยายามทำให้นะ ในเวลาที่ผมว่าง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มหาลัยใกล้จะเปิดแล้ว ผมต้องเตรียมตัวนู่นนี่นั่นด้วย เพราะว่าเดี๋ยวช่วงเปิดมหาลัยก็มันจะมีเวลาน้อยลงเนาะ ก็ใครที่เข้าใจก็ขอบคุณด้วยเนาะ ใครเป็นกำลังใจก็ขอบคุณเนาะ รับชมวิดีโอที่ลงไว้ก่อนเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็ขอบคุณครับ วันนี้มีแค่นี้